น้อยหันษาตอนที่หนึ่ง
เต้นรอดีกว่ารออาหารมา
จะเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
เมื่อไหร่จะได้กินอาหารนะเต้นรอจนจะผอมแล้วเนี่ย
อืม เออไอสองตัวนี้มันก็อยู่ดีดีวะเฮ้ยเออ
ผู้คุมครับได้เวลากินข้าวหรือยังครับหิวข้าวแล้วครับตอนเนี้ย
อืม อะไรอะไรก็หมดกินข้าวเอาปลาสองตัวไปแดกไว้
เย้วันนี้เราได้กินปลาสองตัวนะเจ้าแดงเอาไปสิเฮ้ส่วนฉันจะกินปลาของฉันหาได้เวลากินแล้วอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวปลาตีหน้าไม่ได้กินแล้วดิ
เออเดี๋ยวเวลากินข้าวเอาจะ ปลาโง่ๆงั้นเหรอ อืมกินไม่น่าพี่ลมเลยเฮ้ยนี่ผู้คุมเฮ้ยมึงอยู่ไหมเนี่ย
มีอะไรเหรอ
ปลานี่กูแดกไม่ได้เอาลงไปคุยกับขี้ไป
เอาเฮ้ย
กูต้องการสเต็กแครอทของกูอะ
มึงว่าไงนะ
โอ้
อยากกินสเต็กแครอทมึงเอาก้างปลาไป
นี่มันก้างเหี้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าบอกว่าก้างปลากินได้มันก็กินให้กูดูก่อนไปลงไปมึงอะ
มันก้างปลาคอคอ
สมน้ำหน้ามึง
ไม่จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่กระบอกฟาดหน้า
เออ
เออเจ้า
มึงทำอะไรกับกูนะ
หน้าอย่างนี้
มึงอยากโดนนะ
ชิบหายแล้วกูเออเออเออ
มานี่เลยมานี่เลยไอ้ผู้คุมเวรควงควงควงเจอกู
เออ
นี่ตาถลนตาถลนจะไปใส่เบ้าหน้ามึงแล้วนี่นะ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 
เออ โอ้ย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 
เฮ้ยได้กินสักทีสเต็กแครอทหอมหวานชื่นใจอืมงำงำงำอืมบรรยากาศดีชิบหายเลยเห็นแต่กระแพงเนี่ย
จะไม่ได้กินเลยปลาตีนะจะได้กินไหมเนี่ย
ต่ายน้อยหันษาตอนที่สอง
เต้นเหมือนเดิมจ้ะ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 เมื่อไหร่จะมีงานมาให้ทำน่าอยากได้ตังค์เร็วๆจังเลยอ่ะ เอ้าเสียงผู้คุมแล้วเหรอ
เอ้ยมามาทำงานได้แล้วเจ้าตายเฮ้ยยิ่งหงุดหงิดอยู่
ว้าวได้ทำงานแล้วมีงานอะไรให้ทำหรือเปล่าโอ้ว้าวโหยตุ๊กตาอันเล็กใส่อันใหญ่อันเล็กใส่อันใหญ่อันเล็กใส่อันใหญ่เอาไป
มามาทำงานนี่แยกตุ๊กตาซะ
มามาอันเล็กใส่อันใหญ่อันเล็กใส่อันใหญ่เอาไปเย้ครบหมดแล้วฮ่าฮ่าตังละตัง
โอเคทำเสร็จแล้วเออมันจะมีอีกงานนึงเอาไป
อ้าวยังเหลืออีกเหรอ อ๋อ
ฉันจะให้แกแยกลูกเจี๊ยบว่าลูกเจี๊ยบไหนเป็นเพศผู้เพศเมียนะ
อันนี้มีหำไม่มีหำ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 มีหำไม่มีฮะ อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย เออมีจูไหม น่าจะไม่มีจูหรอกปะเนี่ย โอ้โหรู้เลยว่าเพศอะไรไปลงไปเลย
โอ้โอ้โอเค
เอ๊ะ โอ๊ย
นี่แหละ นี่แหละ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 เนี่ยเฮ้ยทำงานไม่ได้เรื่องเลยไปละ
โอ้โหตีจนค้างเลยว้า
สวัสดี เป็นไร อ่ะรับค่าจ้างของแกไป
ว้าวได้เงินแล้ว
เอาไปซะ
อาจจะ โอ้ย
เฮ้ยนั่นมันเหรียญเหี้ยอะไรวะ
เงินของฉัน
เอาเฮ้ยจะกระโดดใส่กูละ หลบแบบดิจิตอล
ตกโถส้วมไปแล้ว
กดชักโครกตามมารยาท
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะครับ